เสร็จแล้วครับ
คุณ จะทำเหมือนในคลิปคนป่วยเป็นมะเร็งที่เขาทำทำกันปะ
แบบที่ไถหัวตัวเองเกรียนด้วยเหมือนกันเหรอ
อืมนั่นแหละ
ไม่อะ
ดีแล้วจะมาเกลียนด้วยกันทำไม คุณ
ผมตัดผมตัวเองไม่ถนัดนะครับ ก็เลยกลัวเสียเวลานาน ไถมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เป็นไง ซึ้งเลยดิ น้ำตาคลอแล้วเนี่ย มีผู้ชายหล่อๆแบบนี้มาไถเกรียนเป็นเพื่อน
ขอบคุณนะ
รักจะตาย My Miracle ทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง MONO29